สวัสดีครับพี่น้อง ผมอ่อนลูกอีสานรายงานโตครับผม นี่แหละพี่น้องชีวิตลูกชาวนา แถมกำพร้าตืมซ้ำไผกำศิวาดีเนาะพี่น้อง เมืองพ่อบ่มีสำหรับคนครับ เมืองพ้นอยู่ขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ หลังเลิกงานครับผม บ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าดิ เลิกงานแล้วก็มา ลกหญ้า ลกหญ้าให้ข้าวโพดลกหญ้าให้อัน อันนี้บักแตงหยังกันนะ
เมลอน
นี่บักแตงเมลอนครับอ่ะ
พัทยาเมลอน
สวัสดีสาวแตงครับ
สวัสดีจ้าแตงลูกอีสานรายงานตัวจ้า
อืม
ถือทั้งมีดทั้งพวก
ลกหญ้าบ่
โอ้ลกงาน ขยันบ่บ่มีมืออดตายพี่น้อง ผู้เฒ่าเขาเจ้าบอกไว้ว่าขยันบ่มีมืออดตาย
เกษตรผสมผสานเนาะ ดีแต่ว่าเลี้ยงปลาบ่ได้คือบ้านเฮาเนาะ
อืม
มีหิมะวะ เฒ่าแก่บ่มีสระ แต่ว่าอยากกันแต่ว่าไก่ก็เลี้ยงอยู่ครับไก่ไข่ กำลังสิออกไข่เดือนหน้านะคาดว่าน่าจะได้กินครับไข่ไก่
กำลังตัวใหญ่ ตัวใหญ่แล้ว
ซื้อไก่อั่นไก่สาวไก่น้อย เออแตง มื้อแลงตำบ่เฮา
ตำยัง
ฮะ
ตำยัง
เว้ยตำแล้วเนาะอยากตำเว้ย
อยากกระตำหันตัว
เออ
ไปหาเบิ่งดูน่ะมันมีหน่วยบ่มีหน่วยได้พ่อตำบ่
หาเบิ่งแนวสิตำกันครับ
หามันมีก็ได้ตำหันมันบ่มีก็บ่ได้ตำล่ะ
โอ้ย สวยเนาะ โอ้
หาเบิ่งดู
เห็นบ่พี่น้อง โอ้หน่วยบักใหญ่เลย โอ้ โอ้ย ขวนหักละตัวนี้ โอ้ สำนี้ก็กินบ่เบิดนี่ ออกหมากออกผลให้ได้กินแล้วครับ โอ้หน่วยบัก้หน่วยบักใหญ่เลยพี่น้องใหญ่ก็แขนครับ
โอ โอ้พ่อใหญ่อ่อนได้ตำอยู่ตอนนี้มื้อแลง
หน่วยบักใหญ่เลยครับนี่ใหญ่ก็แขนคน
ได้ตำได้ตำอยู่มื้อแลง
แซ่บแซ่บกินอิ่มมื้อแลงโอ้บักทั่วเฮาบ่กำลังสิเท้ามือตัวนี้ นี่เอาหน่วยเดียวพอบักแตง
ตำน้อยเดียวกินบ่เบิด
ตามหน่วยเดียวกินบ่เบิดเบิ่งอีกดูมันมีอีกบ่ลูกมัน
บวบอีหยัง
ลูกน้องมัน อัปเดตโอ้ นี่ไปถัด กบเขามีบ่ฮึออมใส่กบไหม
บ่บ่ไปมาพุ่นล่ะ
เด็ดออกไปไว้รถหน้าวันนี้
เอาไปไว้โลดมันสิแก่
อึ๊บ โอ้ยพี่น้องครับ แนวอยู่แนวกิน บักบวบครับบักบวบ บวบเกาหลีพี่น้อง นี่แหละเบิ่งเอารถต้นบักบวบเกาหลีนี่บ่ได้เป็นเครือนะครับเป็นต้นครับเป็นต้นครับพี่น้อง
นั่นบวบเง่าหนึ่งบวบ
อัน เนี่ยเห็นไหมครับหมากมันนี่ครับพี่น้องหมากมันด้วยนี่มันจะเป็นต้นขึ้นอย่างที่นะครับนี่เป็นต้นหมากอันนี้ก็หมากมันครับนี่ แต่หมากตัวนี้คาด คาดว่านาสิบ่สมบูรณ์ครับนี่หน่วยนี่เหลือง นี่แหละครับนี่ต้นมัน ผมแปลกใจว่ามันเป็นหยังคือเหลืองติผมใส่ขี้งัวคักโพดครับทั้งขี้ทั้งขี้งัวทั้งขี้แบ่เนาะเอามาใส่คักหลายครับ นี่ครับนี่ นี่ครับเอาใส่พอตาใส่มันคักหลายมันมัน มันอะไรหลังครับพี่น้อง นี่กับบักนี่กับบักบวบอีกนี่กับบักบวบเพื่อนครับนี่ เป็นบักบวบอีกชนิดหนึ่ง
บวบแซ่บอยู่แกงใส่ไก่
แซ่บแล้ว
ใส่กบ
มาแกงไว้นะแซ่บด้วย นี่ครับอันหนึ่ง
คะน้ากำลังไอ้อิหยังก็กะหล่ำกำลังห่อ
กะหล่ำกำลังห่อครับพี่น้องโอ้ยกะหล่ำกำลังห่อ
บรอกโคลีออกดอก
บรอกโคลีกำลังสิออกดอก
นี่มะลาเด็ดไปอ้อมหลายเทื่อเลยเด้นี่แซ่บแซ่บ
อืม
บ่ขมคัก
นี่แหละครับอยู่สองคนปลูกไว้หนึ่งต้นสองต้นสามต้น สี่ต้นห้าต้นหกต้นเจ็ดต้นแปดต้นเก้าต้นสิบต้นครับ
โอ้ยเบิ่งผักอันอิหยังก็กะเพรา
มอคโคลีก็สิบต้นครับอันนี้ก็สิบต้นครับพี่น้อง
ซุ่มกะเพราซุ่มอิหยัง
บักแตง บักแตงสองต้นปลูกบักแตงไว้สองต้นบักทั่วห้าต้น ห้าต้นครับบักทั่วห้าต้น เมลอนสิบต้น บักกัน เขือ หกต้น ใบกะเพราผักอีตู ครับพี่น้องพอได้อยู่พอได้กิน สำหรับคลิปนี้กะ ขอลาพี่ลาน้องไปซ้ำนี้เนาะครับขอบคุณเด้อที่เขามากดติดตามที่มารับชม ขอบคุณครับขอบคุณเอาแตง
บ๊ายบาย
ฝากอิหยังกับเพื่อนได้นี่เขาเจ้าเขามาเบิ้งนี่
คือผู้หายแต่ละ <laughs> เสียงบ่เสียงบ่อันนั้นบ่ เสียงที่แยกตาม
เออ เบารถ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดคอมเมนต์ให้นำแหน่เด้อจ้าอยากเบิ่งคลิปหยังก็คอมเมนต์มาเด้อจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีจ้า